พะโล้ต้องออกหวานนิดๆ เนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลจ้า
เฮาจะไปกินพะโล้ของเฮาเนาะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งไข่ยางมะตูมของวิไลนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่รับชมผู้สนับสนุน
เฮาต้องมาแช่นอกหม้อไว้แบบนี้ สีสวยแล้วจ้า ไข่พะโล้ แต่ว่าเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเฮากินข้าวเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนก็ตกพี่น้อง ทำกับข้าวแข่งฝน ได้ยินเสียงฝนบ่จ้า
เฮาต้มไข่พะโล้ของเฮาจะสุกเนาะ ใส่จานไว้แล้วจ้า โรยน้ำจักหน่อยเนาะ พร้อมกับโรยผักชีต้นหอม ไปจ้าเพื่อนๆ ก็แช่ไข่ของเฮาจ้า ไข่ต้มของเฮาแช่ด้วยน้ำพะโล้น้ำเย็น
ดำจ้า พะโล้ต้องใส่ซีอิ๊วนะคะ สีจะได้สวย หมูของเฮาที่เตรียมไว้ ใส่หม้อเลยจ้า เพื่อนๆ กลิ่นหอมแล้ว เฮาจะใส่หม้อเลยจ้า ใส่หม้อของเฮาที่เตรียมไว้นะจ๊ะ สูตรครัววิไลจ้าเพื่อนๆ ทำง่ายๆ นะคะ เดี๋ยวจะตามด้วยซี
สวยๆ จ้าเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ไข่ยางมะตูม เฮาเอาน้ำพะโล้ของเฮาเอามาไว้ให้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเฮา พะโล้สามชั้นจ้า น่ากินมาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีแพลตฟอร์มเฟซบุ๊กทุกบ้านจ้า คลิปนี้วิไลพาเพื่อนเขา
เนาะ ตุ๋นไปอีกจ้า จัก 20 นาที จะบอกว่ากลิ่นหอมหอม ให้เบิ่งหมูของเฮาอีกรอบหนึ่งนะคะ วิไลจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ
เฮาจะไปกินพะโล้ของเฮาเนาะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งไข่ยางมะตูมของวิไลนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่รับชมผู้สนับสนุน พะโล้สามชั้นจ้า น่ากินมาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีแพลตฟอร์มเฟซบุ๊กทุกบ้านจ้า คลิปนี้วิไลพาเพื่อนเขาจ้า คลิปนี้ครัววิไลทำพะโล้สามชั้นนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้าทุกคน ไข่ยางมะตูมของเฮา พะโล้ของเรานะจ๊ะ พร้อมกับซีฟู้ด กินได้แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย
ด้วยนะ อันนี้เป็นไข่ต้มสุกจ้า ไข่ต้มสุกเฮาก็ใส่ลงไปเลยเนาะ ไข่ยางมะตูมเฮาจะแยกทำทีหลังจ้า ตอนนี้รอให้หมูของเฮานุ่มเนาะ หมูของเฮาที่เตรียมไว้ ใส่หม้อเลยจ้า
หน้านะคะ คลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวทำพะโล้หมูกับไข่ยางมะตูมพะโล้จ้า ได้เวลากินแล้วจ้าทุกคน เติมน้ำสวยๆ จ้าเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ไข่ยางมะตูม เฮาเอาน้ำพะโล้ของเฮาเอามาไว้ให้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเฮาก็แช่ไข่ของเฮาจ้า ไข่ต้มของเฮาแช่ด้วยน้ำพะโล้น้ำเย็นกับซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆ เฮาจะได้ไข่ยางมะตูมสวยๆ แบบนี้จ้า สวยบ่จ้าเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปครัว ตุ๋นพะโล้สามชั้นกับไข่ยางมะตูมนะจ๊ะ เข้าครัวไปทำกันเลยจ้า แบบครัววิไลนะจ๊ะ
ผักสามเกลอจ้า มื้อนี้จะเฮ็ดพะโล้ ตุ๋นไป 40 นาทีนะคะ รสชาติที่เราชอบจ้า เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเนาะ อันนี้คือน้ำตาลนะเพื่อนๆ เราจะเคี่ยวใส่หม้อของเรานะคะ
จ้า คลิปนี้ครัววิไลทำพะโล้สามชั้นนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้าทุกคน ไข่ยางมะตูมของเฮา
เฮาต้องมาแช่นอกหม้อไว้แบบนี้ สีสวยแล้วจ้า ไข่พะโล้ แต่ว่าเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเฮากินข้าวนะเพื่อนๆ ค่ะ ใส่ลงไปแป๊บนึงให้เปลี่ยนสี แล้วเฮาจะตักออกค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ
หน้านะคะ คลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวทำพะโล้หมูกับไข่ยางมะตูมพะโล้จ้า ได้เวลากินแล้วจ้าทุกคน เติมน้ำ
ปรุงด้วยนะ อันนี้เป็นไข่ต้มสุกจ้า ไข่ต้มสุกเฮาก็ใส่ลงไปเลยเนาะ ไข่ยางมะตูมเฮาจะแยกทำทีหลังจ้า ตอนนี้รอให้หมูของเฮานุ่มเนาะ ตอนนี้ฝนก็ตกพี่น้อง ทำกับข้าวแข่งฝน ได้ยินเสียงฝนบ่จ้า
หน้านะคะ คลิปนี้พาเพื่อนเข้าครัวทำพะโล้หมูกับไข่ยางมะตูมพะโล้จ้า ได้เวลากินแล้วจ้าทุกคน เติมน้ำ
ดำจ้า พะโล้ต้องใส่ซีอิ๊วนะคะ สีจะได้สวย พะโล้ของเฮาพร้อมกินแล้วจ้า เฮาจะใส่ยอดคะน้านะคะ เป็น อันนี้คือไข่พะโล้ยางมะตูมนะคะเพื่อนๆ ไข่ต้ม 6 นาทีจ้า อันนี้คือน้ำพะโล้ของเฮา แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เฮาจะแช่ไว้แบบนี้จ้า
เฮาจะไปกินพะโล้ของเฮาเนาะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งไข่ยางมะตูมของวิไลนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่รับชมผู้สนับสนุนสวยๆ จ้าเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ไข่ยางมะตูม เฮาเอาน้ำพะโล้ของเฮาเอามาไว้ให้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเฮาสวยๆ จ้าเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ไข่ยางมะตูม เฮาเอาน้ำพะโล้ของเฮาเอามาไว้ให้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเฮา
ค่ะ ใส่ลงไปแป๊บนึงให้เปลี่ยนสี แล้วเฮาจะตักออกค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือไข่พะโล้ยางมะตูมนะคะเพื่อนๆ ไข่ต้ม 6 นาทีจ้า อันนี้คือน้ำพะโล้ของเฮา แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เฮาจะแช่ไว้แบบนี้จ้า เครื่องพะโล้ใส่ไปแล้วนะคะ ปรุงทุกอย่างแล้วจ้า รอให้หมูสุก ให้หมูนุ่มๆ แล้วเฮาจะใส่ไข่ต้มนะคะ อันนี้คือไข่พะโล้ยางมะตูมนะคะเพื่อนๆ ไข่ต้ม 6 นาทีจ้า อันนี้คือน้ำพะโล้ของเฮา แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เฮาจะแช่ไว้แบบนี้จ้า
จ้า คลิปนี้ครัววิไลทำพะโล้สามชั้นนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้าทุกคน ไข่ยางมะตูมของเฮา
พะโล้ของเฮากลิ่นหอมหอม สุกแล้ว แต่อยากได้หมูนุ่มๆ เนาะ จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ต้มของเฮา พะโล้ต้องมี
ก็แช่ไข่ของเฮาจ้า ไข่ต้มของเฮาแช่ด้วยน้ำพะโล้น้ำเย็น ของเฮาเลยได้จานใหญ่ แม่บ้านครีเอเตอร์จ้าทุกคน ทำกับข้าวไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย ทำคลิปแบบมีความสุขนะคะ
หมูของเฮาที่เตรียมไว้ ใส่หม้อเลยจ้า เฮาต้องมาแช่นอกหม้อไว้แบบนี้ สีสวยแล้วจ้า ไข่พะโล้ แต่ว่าเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเฮากินข้าวเนาะเพื่อนๆ หมูของเฮาที่เตรียมไว้ ใส่หม้อเลยจ้า
พะโล้สามชั้นจ้า น่ากินมาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีแพลตฟอร์มเฟซบุ๊กทุกบ้านจ้า คลิปนี้วิไลพาเพื่อนเข้าโลได้จานใหญ่เลยจ้า ไข่ของเฮามีสองอย่างนะจ้า มีไข่ต้มสุกกับไข่ยางมะตูมจ้า ไข่ยางมะตูมวิไลพาทำแล้วนะจ้า คลิปนี้ครัววิไลทำพะโล้สามชั้นนะจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้าทุกคน ไข่ยางมะตูมของเฮาจ้า คลิปนี้ครัววิไลทำพะโล้สามชั้นนะจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้าทุกคน ไข่ยางมะตูมของเฮา
ค่ะ ใส่ลงไปแป๊บหนึ่งให้เปลี่ยนสี แล้วเฮาจะตักออกค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ เฮาต้องมาแช่นอกหม้อไว้แบบนี้ สีสวยแล้วจ้า ไข่พะโล้ แต่ว่าเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเฮากินข้าวเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเฮาจะทำยางมะตูมเนาะ ถ้าต้มไปเลยไข่เฮาจะสุกจ้า
พะโล้ของเรานะจ๊ะ พร้อมกับซีฟู้ด กินได้แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย พะโล้สามชั้นจ้า น่ากินมาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีแพลตฟอร์มเฟซบุ๊กทุกบ้านจ้า คลิปนี้วิไลพาเพื่อนเข้า
แค่นี้ก็พอจ้า เป็นยอดคะน้าฮ่องกงนะจ๊ะ เฮาจะตักออกมาจ้า หมูของเฮาที่เตรียมไว้ ใส่หม้อเลยจ้า
พะโล้ของเรานะจ๊ะ พร้อมกับซีฟู้ด กินได้แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย ของเฮาเลยได้จานใหญ่ แม่บ้านครีเอเตอร์จ้าทุกคน ทำกับข้าวไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย ทำคลิปแบบมีความสุขนะคะ
ไข่นะคะ มื้อนี้จะมีไข่สองอย่างจ้า จะมีไข่พะโล้ยางมะตูมค่ะ ใส่ลงไปแป๊บหนึ่งให้เปลี่ยนสี แล้วเฮาจะตักออกค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ
กับซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆ เฮาจะได้ไข่ยางมะตูมสวยๆ แบบนี้จ้า สวยบ่จ้าเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปของเฮาเลยได้จานใหญ่ แม่บ้านครีเอเตอร์จ้าทุกคน ทำกับข้าวไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย ทำคลิปแบบมีความสุขนะคะ
เนาะ ตุ๋นไปอีกจ้า จัก 20 นาที จะบอกว่ากลิ่นหอมหอม ให้เบิ่งหมูของเฮาอีกรอบหนึ่งนะคะ พิไลจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เครื่องพะโล้ใส่ไปแล้ว